ในโครงการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ
ค่ะ
ล่าสุดเองนะฮะคุณศักดิ์สยามได้ออกมาโต้คุณชูวิทย์ครับบอกว่าเรื่องเงินทอนเนี่ยไอโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับแล้วก็เล็งฟ้องกลับด้วยฮะว่าหากทำให้เกิดความเสียหายในประเด็นนี้ครับ
ฟ้องแน่นอนนะคะคุณศักดิ์สยามนะคะชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะก็เปิดเผยถึงกรณีคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตั้งข้อสังเกตนะคะถึงกระทรวงคมนาคมมีการทุจริตโครงการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีสุรินสุวินทวงศ์ค่ะว่ามีการรับเงินทอนกว่า
ครับ
สามหมื่น ล้านว่าปัจจุบันโครงการยังไม่ได้มีการลงนามสัญญาร่วมกับเอกชนหรือว่าเสนอต่อคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใดค่ะเนื่องจากขณะนี้อยู่ระหว่างรอวินิจฉัยจากศาลปกครองตามกระบวนการยุติธรรมทำให้กระทรวงยังไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้นะคะและก็กล่าวว่าเรื่องใดก็ตามที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอย่าละเมิดอำนาจศาลเด็ดขาดค่ะควรรอคำพิพากษาของศาลก่อนหากศาลดำเนินการยังไงก็ต้องดำเนินการไปตามนั้นล่ะค่ะ